โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับในซีรีส์กดกาชาของช่องผมเหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเกม brown dust 2 นะครับ อ่า ตอนนี้ brown dust 2 ก็เรียกว่าครบรอบสองปีแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงกิจกรรม summer นะครับ ก็มี ตู้กาชาของ ตัวละคร ชุด summer นะครับ แล้วก็แจกฟรีกดวันละครั้งเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเอา อ่าเอาบวกห้าทุกตัวเลยกันนะวันนี้นะ มีกี่ตัวเอาบวกห้าหมดเลยนะวันนี้ อ่า เพราะช่วงนี้เกมมันก็แจกเยอะนะครับ ก็ในกิจกรรมนะก็จะมีกิจกรรมอ่า นี่นะครับ เป็นแจกตัวละครนะครับ ไอตัวพวกนี้ก็เป็นตัว ที่เคยแจกมาแล้วนะ ก็มีการ rerun กลับมาอีกรอบนึงครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้ตัวละครแจกฟรีบวกห้านะ ก็ตอนนี้ก็เรียกว่า ไปทำ quest กันได้นะครับ เกมกลับมาแจกอีกรอบหนึ่งนะ ก็หลายตัวเลยนะเนี่ย นี่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตัวเลยนะครับนี่ แจกบวกห้าสี่ตัวเลยนะ ส่วนใครที่รับแล้วมันก็ก็จะได้เนี่ยเป็นได้เนี่ยเป็นแต้มนะ นี่แล้วก็มีกิจกรรมครับเก็บแต้มเอาเหรียญมาหมุนนะ รู้สึกว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรนะ อ่า อ่านี่ครับเป็น costume ครับ เป็น costume ของ summer นะกิจกรรม summer นะผมเรียกว่าเป็น costume ที่ เรียกว่าค่อนข้างจะ rate นิดๆนะฮะ <laughs> เอามาดูให้ไม่ได้นะครับ ส่วนใครที่ อยากดูก็ลองไปหาดูนะครับ อ่า มันก็สามารถแบบก็เรากดจิ้ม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 ตัวละครได้ มันก็จะแบบ อ่าลามกนิดนึงนะ อ่า ประมาณนั้น เพราะตอนนี้ Brown Dust ก็เรียกว่าปรับ rate ขึ้นมาแล้วนะ เป็น rate สิบแปดบวกนะตอนนี้นะ อ่า แล้วก็จะมี อ่า รู้สึก มันมีอะไรวะผมนึกก่อนนะ มันมี อ่า มัน มันมีอันนึงอ่ะ มันมีโปร หมดยังวะมันน่าจะหมดไปแล้วมั้ง อืม น่าจะหมดไปแล้ว มันจะมีโปรโมชั่นไอเท่าไหร่ร้อยเจ็ดเก้าอ่ะ ได้เหรียญได้ได้ได้เพชรไอเนี่ย ไอเพชรอัพ ตัวละครอ่ะ ได้ถึงหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าเพชรเลยนะ
こんな格好が可愛いと
เนี่ยไอ เพชรพวกนี้ครับ
子供たちと仲良くなれるのなら
นี่นี่ไอพวกเพชรอัปเกรดอ่ะ
水着などいくらでも着よう。
เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยไอพวกเพชรอัปเกรด นี่นะไอพวกเพชรพวกเนี้ยมันได้ถึงหมื่นเหรียญเลยนะ ทุกสีเลยนะ อย่างละหมื่นอันนะ อ่าเนี่ยผมดูดิผมมีตั้งสามหมื่นเลย ที่มันแจกที่มันแจกแต่ว่าเป็นโปรเติมตังค์นะในราคาร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญนะ อ่า ก็ คร่าวๆมันก็มีประมาณนี้นะก็ ใครเข้ามาก็เรียกว่าเล่นใหม่ตอนนี้ก็น่าจะเรียกว่าคุ้มนะโหไหนจะตัวละครแจกฟรี นี่ก็สี่ตัวเลยนะห้าดาวสี่ตัวเลยนะ แล้วก็ไหนจะแจกพวก นี่พวกของของอัพเอ้ยพวกของสร้างพวกบัตร กดกาชาอีก โอเค มาทีนี้เรามาถึงงานหลักของเราแล้ว วันนี้ก็จะมา เอาบวกห้า บวกห้าทุกตัวไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ยตัวนี้จำเป็นหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้วะ เอาน้องเป็ดกันแล้วกันน้องเป็ดกัน น้องเป็ดอ่าค่อนข้างที่จะได้ใช้นะเป็นตัวสายซับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็เป็นตัวสายซับกันนะ เจ๊แกนี่น่าจะต้องติดไว้นะคิดว่านะเป็นตัว damage นะคิดว่า โอเคไปเดี๋ยวเราเอาน้องเป็ดกันนะน้องเป็ดเราเอาบวกห้าแต่ตอนนี้มันผมมีบวกสองนะครับคือมันเป็นตัวละครที่แบบว่า อ่า rerun กลับเข้ามานะครับ โอเคไป อ๋อ ไม่นะ อ่าครับ อย่าไปหยองโอ้โห เฮ้ยชักเริ่มไม่ดีแล้ว อ้าวมาครับ ไปอืออย่างนี้สิเอ้ยไม่ยากไม่เย็น เฮ้ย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  เอาสิโอ้ยอะไรวะ เฮ้ย ยังไง ยังไงครับ โอ้ยโอ้ย จะร้อยโลนะแปดสิบ <laughs> ชิบหายละดวงไม่ดีแล้ว เฮ้ยเอาแล้วครับคุณผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วร้อยโลแล้วร้อยโลแม่งออกกันเดียวอะ เริ่มไม่ดีแล้วครับนี่ โอ้โหร้อยโลแม่งออกกันเดียวอะ เชียร์แล้วไง งานงอกครับ อันนี้มันเป็นการันตีนะตะกี้นะอันนี้คือเนี่ยการันตีตรงนี้นะ โอ้ดวงไม่ดีแล้วเนี่ย ยังไงครับยังไงครับยังไงครับจะโดนไปกี่โลครับยังไงครับ กิโลเนี่ยร้อยห้าสิบแล้วนะเนี่ย อ่ามา มาหลุดหลุด ไม่เอานะจะสองร้อยแล้วนะ โอ้โหมันเกลือจังวะ มาไหมเออนั่นดิร้อยเก้าสิบโลแล้วจบนะบวกห้านะ ตัวนี้นะ ก็น้องเป็ดผมมีมาอยู่แล้วนะสองดาวนะตอนนี้ก็เรียกว่า ร้อยเก้าสิบโลโดนไป ได้ไปสามตัวนะ อาวุธนี่รู้สึกผมจะมีอยู่แล้วอันนี้ไม่จะเป็น อ่าเดี๋ยวเรามากดหาตัวนี้ก่อน โอ้ยไปแล้ว ไปแล้วยี่สิบสามโลนะครับ โอ้โห โอ้โห สิบสามโลแล้ว <laughs> เฮ้ยอะไรวะไม่ออกให้หน่อยห้าสิบโลนะ เฮ้ยหกสิบไม่ออกครับ เฮ้ยเจ็ดสิบไม่ออก แปดสิบไม่มาโอ้ยตายแล้วกูอะไรเนี่ย โอ้ยเก้าสิบไม่ออก เนี่ยดูดิกันเนี่ยได้ครบการันตีแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ยอะไรเนี่ย โหดเกิน หลุดเลทด้วยเอาเข้าไป โอ้ตัวนี้โดนกิโลไหมเนี่ย
レピと水でも。
คุ้มเปล่าวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหยับอะผมบอกเลย โอ้โหยับอย่างงี้ ร้อยกว่าโลได้มาตัวเดียวนี่ไม่ไม่ดีแล้วนะ อ๋อครับก็ยังดีนะยังได้บวกหนึ่งมานะ โอ้โหยับยูยี่เลยยับยูยี่เลย โอ้โห โอ้โหยับครับ โอ้โหยับเว้ย เว้ยจะสองร้อยโลแล้วอะ อุ้ย สองร้อยโลได้มาเท่าไหร่วะสามตัว <laughs> เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเอาเรื่องอย่างวะ โหดมาก เอาเอาวะเอาวะมาอยู่วะมาขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวครบ เออเรียบร้อยครับจบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปแลกเอานะนี่ไงเพราะผมครบสองร้อยโลแล้วนี่แลกเอา
レピと水で。
อ่าเราจะได้บวกห้าแล้ว อ่า อาวุธส่วนตัวนี่ผมมีอยู่แล้วนะแล้วก็ มามาที่เจ๊กันดีกว่า มาเจ๊ออกให้ผมหน่อยเจ๊ผมจะหมดตัวแล้วหกร้อยโลเนี่ย เจ๊ผมจะหมดแล้วออกมาหน่อย ห้าสิบโลครับ ห้าสิบโลไปแล้วไม่ออก เจ๊ยังไม่มีอาวุธด้วยงานงอกแล้วเนี่ย โอ้โหยับว่ะ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
名刺が欲しいの。
โอ้โหเสียงก็ไม่ใช่แล้วเย้ยเอาเอายังมาเว้ยยังมาเว้ยเจ๊ยังมาเว้ย บวกหนึ่งเว้ย ก่อนหน้านี้ผมกดได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะกดอ่าจากการกดฟรีนะอ่าผมได้จากการกดฟรีไปนะ ก็เลยก็เลยตอนนี้เท่ากับว่าได้มาบวกหนึ่งนะ โอ้โหทำไมมันเกลือจังวะตอนนี้ หนักเกลือแบบหนักแน่นโอ้โห เฮ้ย ตู้อูรอบนี้เกลือมากเลยอะ โอ้โหรุดเลทด้วย <laughs> แล้วรุดเลทตัวที่แบบว่ามีมีครบอยู่แล้วอะผมก็เจ็บเลย โอ้โหเกลือมาก โอ้โหรุดเลทโอ้โหยับเลยอะ เออมาแล้วบวกสองอีกสามตัว เร็ว ขอหน่อยจะหมดแล้วเร็ว โอ้โหเหลือโอ้โหจากหกร้อยกว่าโลนะตอนนี้เหลือเหลือบัตรอยู่ร้อยร้อยร้อยเจ็ดโลนะตอนนี้โอ้โหยับเลยนะ เรียกว่ากลับไปฟื้นตัวใหม่ยาวๆเลยนะสำหรับสายฟรีอย่างผมนะ โอ้โหบวกสามนะฮะก็ ยังไงดีวะ ก็เอาให้สุดไปเลยแล้วกันมาจัดไป อีกตัวเดียวมา มาดิเอาให้ครบดิอีกตัวเดียว โอ้ยจะหมดแล้วอีกตัวเดียว เหลือสิบเจ็ดโลแล้วอ้าวไม่นะ สามสิบเจ็ดโลจะหมดแล้ว เออออกมาหน่อย โอ้หลุดเลย จะหมดแล้วเหลือยี่สิบเจ็ดโล ไอ้จะหมดแล้วเว้ยเฮ้ย เอาแล้วหมดแล้วเหลือเจ็ดใบนะเฮ้ยยังครับยัง เราจะไม่ยอมเสียเพชรนะ นี่นี่นี่เรามีนี่อยู่ <laughs> เรามีนี่อยู่ฮะ เวลามันกดตัวละครได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งมันจะได้สิบสิบใบนะก็ <laughs> เอามาเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน <laughs> เอามาใช้ก่อน เอามาใช้ก่อนครับเอามาใช้ก่อน โหหกร้อยโลหมดเกลี้ยงว่ะ มาดิขอตัวหนึ่ง มาดิมาให้หน่อย โอ้โหไม่ออกจริง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะเนี่ย เอ้ย โอ้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เอาแล้วครับ <coughs> จะสี่ร้อยโลแล้ว <coughs> จะสี่ร้อยโลแล้ว <coughs> มาแล้วยังไงหลุดเลทโอ้โหหลุดตัวซ้ำด้วยเย้ย หลุดตัวที่มันเต็มอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห มาแล้วนะแต่ดูนะ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดโล <laughs> คืออีกนิดนึงอ่ะมันก็จะแลกได้สองรอบอ่ะคิดดูเถอะเนี่ย
子供たち。
โอ้โหอะไรเนี่ย บวกห้าโอเคเหลืออาวุธเจ๊แกนะ ของง่ายๆเถอะนะเจ๊เจ๊เจ๊เล่นผมไปเยอะมากเลยนะเจ๊ โอ้โหเจ๊ไม่ออกให้ผมด้วย <laughs> เดี๋ยวเรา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 ไปเก็บเก็บตัวกันเก็บตัวก่อน เออเก็บตัวก่อน ไม่มีแล้วด้วยหมดแล้วด้วยของจริงแล้วอันเนี้ย ขาดอาวุธเจ๊แกงเดียวนะ ไม่ออก ไม่ออกเอาแล้วกินเผ็ดแล้วกูเอ้ย โอ้โหไม่ออก ไม่ออกอืมอย่าไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ ออกหน่อยเถอะเฮ้ย มันเข้าเพชรแล้วนะตอนนี้ โอ้ยมันเข้าเพชรแล้วออกให้หน่อย เจ๊ โอ้โหเจ๊เล่นเจ๊เล่นกูเยอะมากเลยเชี่ย เจ๊เล่นกูหนักมากเลยหนักหน่วงมากเลย โอ้โหร้อยโล โอ้โหโดนหนักมากเลย อ้าวโห ดูดิมันออกแต่แบบเนี่ยมันหลุด rate อะมันเสีย rate ตรงนี้นะครับเนี่ยมันออกของซ้ำมาเยอะมากเลยนะเอาจริงนะ เนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ยออกของซ้ำเยอะมากเลยเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยเสีย rate ไปอีกแล้ว เสียเปอร์เซ็นต์ rate ไปอีกแล้ว โอ้โหออกรัวๆเลยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ใช่ไหมเชี่ยหลุด rate ไอ้สัสเอ้ยออกกูซ้ำอีก
私はベイルーンのための剣。
เอ อ มาหน่อยเถอะโอ้โหโดนไปหนักมาก มาแล้วครับ เหลือตัวนี้ยังไงทำดีไหม คือไม่น่าไหวตอนเนี้ยผมโดนไปเยอะมาก <laughs> โคตรเจ็บเลยตอนเนี้ย เอาไงดีอะทำไปดีไหมอะโอ้โดนไปเยอะมากแล้วอะ โอ้โห ยังไงดีวะมันมันไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วผมต้องเก็บเพชรไปตู้หน้าเลยนะ ก็ เรียกว่าตู้นี้เจ๊งแล้วกันนะเอาจริงเจ๊งตู้นี้เจ๊ง ตู้นี้ผมโดนไปประมาณ เกือบพันโลอยู่นะ อ่าขนาดว่าก่อนหน้านี้มีตัวซ้ำอยู่แล้วนะอ่าไอ้พวกเนี้ยอย่างน้อยไอ้เนี่ยพวกเนี้ย ตัวนี้ผมมีบวกสองอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้มีอยู่หนึ่งตัวนะก็เท่ากับว่าได้มาไม่เยอะนะ เนี่ยอย่างพวกอาวงอาวุธพวกนี้ผมมีอยู่แล้วนะมันหลุด rate มาจากตู้อื่นนะอืม โหตู้นี้โดนยำมาตู้นี้โดนไปประมาณแปดเก้าร้อยโลอ่ะเกือบพันอ่ะ ต้องมีแปดเก้าร้อยโลนะตู้นี้นะ นี่ยังไม่รวมว่ายังไม่ได้ทำตัวนี้อีกนะ ยังไม่ได้ทำตัวแสงอีกนะ จัสติสแสงอีกยังไม่ได้ทำอีกนะ <laughs> แต่คือ ตัวนี้ผมอยากได้ร่างอื่นมากกว่าร่างนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะอืม ก็เลยเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะไม่ไหว <laughs> อีเวนต์รอบนี้ยอมเจ๊งแปดร้อยกว่าโลเนี่ยดูดิเหลือศูนย์นะ <laughs> โดนไปโคตรหนักเลยอ่ะ ก็อันนี้มันอะไรเนี่ย ไอ้กดดูดิอ๋อให้เลือกเหรอ อ๋อบัตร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 ฟรีนะบัตรฟรีสีม่วงนะเดี๋ยวดูกันบัตรฟรีสีม่วง อันนี้อะไรอ่ะอ๋อให้เราเลือกหนึ่งตัวนะว่าจะเอาอะไรนะถ้าคือถ้าเกิดกดออกมันก็จะออกตัวที่เราเลือกนะ อืมเอาตัวอะไรดีอ่ะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่ง
ボーカル担当
พีพีมั้ง
グランヒルト、
ถ้าจะไม่ผิดนะ
よろしく。
ตัวนี้เก่ง พี พี มากเลยตัวนี้ว่าถึกก็ถึกอ่ะ ผมอยากได้จัสติสแสงอยู่ไหนวะ นี่ไง เออผมอยากได้ตัวนี้ เพราะว่ายังไม่มีตัวนี้ โอเคมาตัวนี้แหละ confirm ใช่ไหมได้แล้วไหมโอเคได้แล้วนะ เฮ้ยมันได้ทั้งหมดสิบตัวเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวไปดูมันจะออกไหม โอเคปั๊บ ตอนนี้มันแจกให้ผมมาอยู่เท่าไหร่อ่ะ มีอยู่ร้อยห้าสิบโลนะตอนเนี้ย อ้าวเหอะไม่ออก อ้าวเหอะไม่ออกอะ ไม่ออก อือหือ ออกเลยเถอะ เอาแล้วครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว เอาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว เฮ้ย เอาร้อยเลยเหรอ โอ้โห เอาร้อยเลยเหรอ โอ้โห แม่งเอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
これ以上私に与えられた運命からは逃げません。
เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ มา อย่างน้อยเราก็ได้จัดจัดแสงกันนะ โอเคนะ ก็รู้สึกจะเลือกตัวอื่นได้อีกนะ เอาตัวอะไรดี เอ่อ ตัวอะไรดีวะ
本当の私を取り戻
よーし。
อ่า เอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ
かわいい。
ตัวนี้รู้สึกเอาไป
趣味。
พี วี พี ค่อนข้างโหดเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวตัวนี้ก่อนดีวะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะตัวนี้
姉上のように
เฮ้ย แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะม
認められる娘になりたいの。
ี ตัวนี้จะมีให้แลกตามด่านนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ไอตัวนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะกดไปก่อนนะ เหลืออยู่อีก หกสิบสามโลนะฮะ โอ้โห ทำไมอีเวนต์รอบนี้มันเกลือเกลือนะ โดนไปเกือบพันโลนะเนี่ย ถ้าบวกไอ้นี้ครับอีกก็เป็นพันโลแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยฮะ หมดไม่ได้นะฮะ อันนี้มัน เดี๋ยวเราเราไปรอตรวจจากฟรีแล้วกัน หมดละ อันนี้อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ก็คือ ให้เราสุ่มฟรีไปเรื่อยนะ ถ้าเกิดเราเจอถูกใจไหน เราก็กด confirm นะครับ ก็จะเป็นการล็อกตัวที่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 เราสุ่มมาได้นะ ว่าเราจะเอาตัวที่เราสุ่มรอบนี้ เออ ก็จะทั้งหมด สิบหก เหรียญนะ ก็ โอเคนะ ผมสายฟรี <laughs> ผมสายฟรีนะ ผมเติมรายเดือนกับพวกกิจกรรมอะไรแบบ นิดๆหน่อยๆ ประมาณนี้นะ ก็เรียกว่าได้บวกห้าไปสามตัวนะ กับอาวุธส่วนตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ไหวว่ะ โดนผมโดนไปเยอะมากเลยอะ โดนไปหนักหน่วงมากเลยนะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวยังไม่ดูจัดแสงเลย ไอตัวที่ผมได้มาแต่ตัวนี้มัน
変わったみたい。
ใช้อาวุธอะไร
仲間たちと共。
อ๋อใช้อาวุธคนละอันกัน อันนี้มันใช้ดาบอีกเล่มหนึ่งนะ โอเคก็ไม่มีนะ ก็เอาเป็นว่า <laughs> อีเวนต์รอบนี้จบเอาเพียงแค่นี้ก็เรียกว่า โอ้โห เจ๊งมั้ง
徹底的な準備が完璧なこんな格好が可愛いというの。
โดนไป โดนไปหนักหน่วงมากอะ <laughs> เย้ยพันโลเย้ยแม่ง โคตรเจ็บอะ นี่นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็ถ้าใครเล่นช่วงนี้ก็อย่าลืมไปกดทำ quest อ่าทำ quest อะไรพวกนี้นะ คือเนี่ยมันได้ มันได้บวกเนี่ยพวกตัวละครอะไรพวกนี้ตัวละครฟรีนะยันบวกห้าเลยนะ อ่าเนี่ยก็อย่าลืมไปทำกันนะครับเนี่ย แล้วก็ ถ้าใครได้แล้วมันก็จะได้เป็นสายลุงนะเป็นได้ทองนะก็เอาไว้ไปซื้อ ไว้ไปแลกของนะครับ ตอนนี้ผมมีหก หกพันสามอ่ะ ซื้ออะไรดีอ่ะ อัพตัวอะไรได้มั่งเนี่ย โอ้โหเจ็บ จุก จุกเลยหนักหน่วง พูดไม่ออกเลยฮะ <laughs> เละ เละมากรอบนี้ ไปไม่เป็นเลยอะ โอเคนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในครบรอบสองปีในกิจกรรมซัมเมอร์นะครับก็ เรียกว่ากาชารอบนี้ผมกดไปทั้งหมดประมาณพันโลได้นะก็ถ้าใครกำลังจะกดกาชาบาวดัตก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะครับขอให้ได้ในตามที่หวังนะ ส่วนตัวรอบนี้ผมก็ เรียกว่าเจ๊งแล้วกันนะโดนไปเยอะมากเลยนะ อันนี้มันคือเกลือนะมันคือเกลือนะอันเนี้ยเอาจริง อันเนี้ยมันคือเกลือผมบอกเลย ผมโดนไปพันโลได้มาแค่นี้เนี่ยอันนี้มันเกลือมากเลยอันเนี้ยพูดตรง ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะว่าจะเป็นเกมอะไรนะแต่เกมนี้รอบนี้ก็เจ๊งนะฮะ <laughs> ไว้เจอใหม่ครับสวัสดีครับ